สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่า ยามแลงเนาะ ยามแลงอยู่ที่ อ่า กันเจือน <laughs> อยู่ที่กันเจือนนี่พาลูกสาวมา เออ ตกได้ลูกตกได้ตกตก เพิ่นบ้านก้อนหินลิ้นได้ ละเทน เทนเหนียวเฮือจักลูกเด้ เฮือจักเด้อเฮือจักเด้อเด้ เด้มาไว้หาพ่อไว้ มาไว้หาพ่อมามาไว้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  โอ้เหือจักนี่นะ เห็นเจ้าขี่เหือเนาะ เหือจัก น้ำงอม เป็นกันเจือนโอ้คันว่าน้ำที่ว่าเขาเจ้า ให้น้ำซ้ำนี้ตลอดนี่โอ้คือสิคักเว้ย เนาะเฮ็ดแบบเป็นร้านอาหาร อยู่ที่แหล่งน้ำนี่เนาะ คือสิคักเว้ย เออ ธรรมชาติกันเจือน เมืองเวียงทอง ตกเด้อตกเด้อลูกตกได้ตกได้ ไปเวียกแล้วก็พาลูกสาวเอ่อมาลิ้น มาลิ้น โอ้เพิ่นมักได้นี่เบิ่งไหม ควงก้อนหินอยู่ อันนี้อันนี้ควงก้อนหินอยู่ได้ อ๋อมันจังคือมักควงก้อนหินแต่ว่า ควงเลยลูกควงเลย ทีมเลยทีมเลยทีมหินไว้ ทีมทีมไว้ ทีมเลยทีมเลยทีม อื้อไหนเพิ่นทีมนะ <laughs> เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเก็บอีกเก็บอีก ควงควงทีม อื้อหือนี่เห็นบ่พอแล้วบ่ลูกจะได้หมดหินเขาก็ เนาะ เห็นบ่ ลูกสาวนี่ โอ้งามอีหลีเนาะทุกคนเนาะ หากว่าเขาเจ้าให้เฮ็ดเนาะเขาเจ้าให้เฮ็ดร้านอาหารอยู่เทิงพี่คือสิคักเว้ย ไผก็คือสิ อยากมาลิ้นมากินอยู่เนาะเพราะว่ามันเห็นธรรมชาติเบิดเลยเนาะ เห็นภูผาป่าไม้เบิดเลย เออ ตกเด้อลูกบ่ต้องนะ ให้ยับยับขึ้นยับขึ้นลูก ห่วงอีกแหละ ลูกสาวละ ระวังเด้อลูกเด้อระวังตกเด้อ ลายินบ่ ระวังตกได้ตกได้ จะน้อยทีมก้อนหินแล้วไปทางคนนั่น เต้นอีกครับ นี่เต้นเลยเต้นเลยระวังตกลูกระวังตก มา ไปไปพ่อพาไปเลาะไป ทางนี้ก็เป็นทางที่ขึ้นไปทางบ้านท่าแพเฮาเนาะ เออมันแยกอยู่ตรงกลางนี่ ก็มีดินน้อยเดียวนะ ตรงกลาง เนาะผู้ใดที่ มีประสงค์ อ่า ได้มา ได้มาเที่ยวเวียงทองเนาะ หรือว่ามา ธุระ เนาะลงมาธุระ ลงมาเวียกอยู่เมืองกา มาเลาะลิ้นเบิ่งเด้อคักเด้อ บรรยากาศตอนแลงนี่กาเนาะ คักหลายมัน หลังจากแดด แดดอ่า เวทภูเนาะ และกาแถวนี้ก็แม่นเป็นตานั่งแบบชมลมกันนะเนาะ เฮาซื้อของกินอยู่พุ่น ขึ้นมาก็ได้ ตกได้ตกได้ ซื้อของกินขึ้นมาก็ได้เนาะ มานั่งแบบคู่ไผคู่มันเนาะ หรือว่า แบบเป็นหมู่เป็นคู่กันนะนะ ก็มานั่งมาลมกันโอ้คัก เบิ่งแหล่งน้ำนะ แหล่งน้ำเนาะ โอ้โหงามอีหลีเด้องามงามงามครับ ยอมรับ ยอมรับว่างาม